ตีท้ายครัว
ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย สก๊อตรังนกแท้ถั่งเช่าโสมเกาหลี
บอกว่าเบื้องหลังความสำเร็จของน้องพีคจริงๆก็คือคุณพ่อเนี่ยแหละคุณพ่ออยู่บ้านเปล่า
อยู่ครับ
เชิญคุณพ่อเลยได้ไหมอ่ะ
ได้สิครับอยู่ตรงนี้แล้วฮะใส่หู
อ๋อสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ปราบค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นพี่ปราบแบบว่าลุ้นละครลูกเนี่ยโอ้โหลุ้นแบบสุดๆเลยอ่ะ
ครับ ลุ้นมากเลยเพราะว่าเราเห็นความตั้งใจของเขาเนาะเขาใช้เวลามา
เพราะว่า
8-9 ปีอะเราแค่เป็นพ่อเป็นแม่เขาอยากเห็นแค่ว่าวันแรกที่เขาได้เล่นละครอะแล้วเฟรมแรกอันนั้นสำคัญมากนะเพราะมันย้อนกลับมาไม่ได้น้องโอ๋จะเข้าใจถึงความเป็นพ่อเป็นแม่เนาะเอาแค่ลูกเดินได้อะน้องโอ๋ก็ดีใจแล้ว
เนาะ เข้าใจมากพี่
แต่จริงแสดงว่าพี่ติดตามพัฒนาการของลูกคนนี้ด้วยตัวพี่เองมาตลอดเลยอย่างใกล้ชิดเลย
คลอดมาวันแรก พี่ก็เลี้ยงของพี่เองกันนะไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีอะไรเลี้ยงกันสองคนกับภรรยาแต่สิ่งที่จำได้เลยคือพอเขาโตแล้วเนี่ย เวลาที่เราไปส่งเขาไปโรงเรียนแล้วพี่จะต้องไปส่งเขาทุกวันไม่ว่าจะถ่ายละครดึก
พูดแล้วคิดถึงลูก
เอาจริงๆน้องโอจะเข้าใจเลยอย่าร้องไห้ <laughs> อย่านำพาพี่ไปแบบนั้นโอ
โอ้เป็นไร
จากที่ฟังน้องพูดอะนะแล้วจากสิ่งที่น้องเป็นเนี่ยดูแบบเป็นเด็กขยันมีกฎระเบียบกับตัวเองไม่เกเรแถมยังสัญญากับพี่ปราบอีกว่าจะยังไม่มีแฟนจนถึงอายุ25ทำไมถึงสัญญาเรื่องนี้
อ๋อไม่หรอกครับคือธรรมชาติของคนอ่ะมัน ผมว่าไม่ได้สัญญาเรื่องลักษณะแบบนั้นนะฮะคือสัญญาของเขานะครับตีความหมายของผมสองคนพ่อลูกอะครับเราสัญญากันว่าพี่บอกว่าเฮ้ยพีคเอาจริงเหรอกับวงการนี้มันเหนื่อยเนาะเขาบอกว่าเอาจริงเขามีไอดอลเป็นแบบนี้เขาอยากเดินเส้นทางแบบเนี้ย
ไม่แสดงว่าจะไม่มีแฟน
พี่ก็เลยบอกว่าเอางี้แม่เราต้องทุ่มเทนะแล้วเราก็ต้องอดทนพีคต้องเสียเวลาตรงเนี้ย 8-9 ปีนะอย่างต่ำ พีคเอาเหรอเอาถ้าเอาจริงโอเคเรามาสัญญากันงี้ไหมถ้าเราเข้ามาในวงการแล้วเราต้องทุ่มเทและทำมันอย่างสุดความสามารถ
คืออยากให้แบบ concentrate กับเรื่องนี้ให้จริงจังไปก่อนก่อนที่จะมี
อืม
ใช่
แฟนอ่า
ใช่แต่ถ้าเกิดแบบว่าในณเวลาหนึ่งถ้าเกิดเขาคิดว่าเฮ้ยเขาทุ่มเทเต็มที่แล้วแล้วมันถึงเวลาพี่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของคน
ใช่
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เห็นแววอะไรของลูกชายที่บ้างว่าคนนี้แหละเป็นดาราได้แน่นอน
วันนั้นที่ขับรถไปมดดำขับรถไปส่งเขาแล้วก็เปิดวิทยุฟังกันเขาก็ถามขึ้นมาคำเดียวหนูถามว่าไงวันนั้นจำได้ไหม
วันนั้นฟังเพลง Justin Bieber อะครับแล้วถามขึ้นมาว่าป้านี่ใครอ่ะใช่ปะ
ใช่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 
ป้านี่ใครเลย
อายุเท่าไหร่อะคะ
แล้วประมาณ7 ขวบได้มั้งครับ 6 ขวบ7
อ๋อ
ขวบอะฮะ
โอ้โห
ก็เลยถามเขาขึ้นมาว่าทำยังไงพี่ถึงจะเป็นแบบนั้นได้ ครับผม
อืมอืม
นี่คือคำถามที่พี่ถามเขามา
ลูกถามคำถามนั้น
ครับ
เลยนะ
ปุ๊บพี่ทำยังไงต่อ
คือเป็นอย่างนั้นของเขาเนี่ยพี่เข้าใจความหมายนะมดดำนะคือเป็นคือมอบความสุขให้ทุกคนนะแต่ไม่ใช่บอกว่าโอ้จะต้องโด่งดังเหมือนจัสตินแบบไปทั่วโลกไม่ใช่นะครับพี่เข้าใจเขาในวัย
อืม ต้องโด่งดังอืม
6-7 ขวบ คือทำยังไงให้คนฟังเพลงแล้วมันมีความสุขอย่างที่เขามีความสุขเราก็เลยซื้ออะไรมานะไอ้ประวัติ
มีความสุข ซื้อ เขาเรียกมันเหมือนเป็นสารคดีครับของจัสตินบีเบอร์ประวัติชีวิตเขา
แล้วมานั่งรวมกัน3คนพ่อแม่ลูกแล้วก็บอกเลยว่าก็ต้องทำอย่างนั้นไง
โหแต่ว่า Born to Be นะพี่เพราะว่าลูกโอ๋6-7 ขวบนี่ยังแบบ ไม่ได้มีความคิดที่
ไม่ ไม่หรอก ไม่ใช่ แล้วคราวนี้เราก็บอกว่าเฮ้ยต้องทำแบบนั้นไง
แต่ว่าเขาแสดงว่าเขาชอบจริงๆอ่ะคือเกิดมาเพื่ออยากจะเป็นแบบนี้จริงๆเลยอ่ะ
เขาชอบจริง
ในฐานะที่พี่อ่ะเป็นดาราเนาะแต่ว่าพี่อ่ะกลับลูกเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองคือตัวใครตัวมันเลยอ่ะอันนี้มันคือยังไง
ครับ
ตอนที่กลับมาจากอังกฤษอะครับก่อนจะเข้าวงการเขาบอกว่าตัวใครตัวมัน คือคำแรกที่ป้าบอกกับพีคได้ยินคำนี้ก็พีคก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อเลยฮะ
จริงๆแล้วอ่ะ 3-4 คำที่เราพูดคือลงเครื่องบินปั๊บเรากอดเขาปุ๊บเราบอกเลยเฮ้ยต่อไปนี้นะลูก ตัวใครตัวมัน มันมีความหมายของมันนะตัวใครตัวมันคือเขาจะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง
ความฝันของตัวเอ
โอ
ง
ของเขาเองแล้วก็หมายความว่าเขาจะเล่นละครก็ต้องหาแนวทางในการเล่นด้วยตัวเขาเองเพราะเขาเรียนมา
้
เขาจะร้องเพลง
คือพ่อไม่ได้เจ้าที่เจ้าการแล้ว
ใช่ใช่ใช่เรามั่นใจว่าเราไม่ได้พาลูกไปฝากกับใครไปกองละครเนี่ยไปแค่2ครั้งเองแล้วเราก็ไม่ได้บอกอันนี้ลูกผมครับอันนี้ผมฝากไม่มีถ้าจะได้ทำงานในวงการนี้ก็ต้องได้ด้วยตัวความสามารถของเขาเอง
แล้วพีคล่ะครับระหว่างทางของเราเนี่ยที่เรามีความฝันอะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วเราก็เห็นว่าครอบครัวของเราเนี่ยคอย support ตลอดมีพ่อมีแม่ support ตลอดเวลาจนถึงวันนี้วันที่พีคถือว่าสำเร็จไปแล้วอีกหนึ่งขั้นโดยการมีผลงานออกมาเรื่องแรกพีครู้สึกยังไงบ้างกับครอบครัวที่แบบน่ารักและ support ตลอดเวลาแบบนี้
เนาะ
โชคดีที่ได้เกิดมาอยู่แบบว่ากับทุกคนนะฮะเพราะว่าเหมือนลมใต้ปีกพีคเลยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพีคตัวผู้จัดการพีคเองตัวทีมแบบว่าทีมของพีครวมถึงทั้งแบบแฟนคลับเนี้ยครับคือทุกคนเหมือนเป็นลมใต้ปีกพีคอะครับที่ว่าคนเราจะบินไม่ได้ถ้ามันไม่มีลมใต้ปีกจริงๆเพราะฉะนั้นแบบต้องขอบคุณทุกคนแล้วรู้สึกดีใจมากที่ได้เกิดมาเป็นลูกคุณพ่อคุณแม่ครับผม
อย่าพูดซึ้งแบบนั้นอย่า
พ่อร้องไห้อีกแล้วว่า
เหยียบเท้าเทียบอ่ะ อย่า
เหยียบเท้าโอ้โห
เหยียบเท้าอย่าเหยียบเท้า
ให้กอดทีนึงแล้วพี่กอดทีนึง
เอาละครับมาถึงวันนี้เราเห็นผลงานของพีคกันแล้วว่าเป็นพระเอกที่มากความสามารถทำตามความฝันได้สำเร็จจริงๆมีคุณพ่อคอย support ทุกอย่างเลยให้กำลังใจลูกชายคนนี้มาโดยตลอดครับเรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลูกชายอย่างแท้จริงเลยล่ะ
วันพิเศษแบบนี้ครับทางรายการขอมอบสก๊อตรังนกแท้สุพรีมโกครับสูตรที่ดีที่สุดของสก๊อตรังนกแท้ รังนกแท้สีเหลืองทองจากถ้ำธรรมชาติ 100% ครับ
มอบให้กับคุณพ่อนะคะแล้วก็น้องพีไว้ดูแลตัวเองและทางครอบครัวเลยนะคะ
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้น้องนะครับมอบให้เลยครับ
คร
ขอบคุณครัับ
บขอบคุณมากครับ บเอาอยากจะฝากทุกคนนิดนึงนะครับพี่คงจะบอกว่าให้ทุกคนรักลูกพี่ไม่ได้หรอกเพียงแต่แค่อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจเนาะแล้วก็เปิดช่อง3กด33และดูละครเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษาดูให้จบครับแล้วค่อยพิพากษาเขาว่าควรจะรักเขาหรือเปล่าเพราะว่าเขาได้ทุ่มเทอย่างสุดกำลังเขาจริงๆอันนี้ในฐานะของพ่ออยากจะฝากแค่นี้จริงๆขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากจริงๆขอบคุณครับ
ว้าว
เอ็นดูเอ็นดู ค่ะ
ขอบคุณพี่ปราบขอบคุณน้องพีคขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ครับขอบคุณครั
ขอบคุณคร บ
อุ้ยละครโด่งดังอยู่แล้ว
ับ ครับ
ขอบคุณครับ
และแน่นอนครับตอนนี้พวกเราอยู่ในสถานการณ์โควิดกันพวกเราจะร่วมมือกันฝ่าสถานการณ์โควิดครั้งนี้ไปด้วยกันเราจะรอจนกว่าที่เราจะได้ไปเยี่ยมบ้านคุณเหมือนกันเนาะพี่ปราบน้องพีค
ครับผมยินดีครับยินดีต้อนรับเลย
ไม่อย่างนั้นได้ไปละ
นะ
ครับผมครับผมแต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งมานะครับเพราะปลวกขึ้นบ้านอยู่
เนาะ
ไว้รอไว้รอ
อย่าเพิ่งมา
เอาละครับกลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่นะฮะทุกวันอาทิตย์บ่าย 2:15 ดูช่อง 3 กดเลข 33 ครับและแน่นอน
ครับ
พุธพฤหัสเจอน้องพีคนะครับกลับมาเจอพวกเราได้ใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้เราไปกันก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูแลตัวเองนะคะ
ขอบคุณมากครับดูแลตัวเองครับทุกคนดูแลตัวเองครับขอบคุณมากครับ
เช่นกันครับ
ชุดเครื่องนอนโตโต้
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ